ก็สวัสดีครับอยู่ผมjoker515นะครับกับฮีโร่ Ravenor พ่อทุกสถาบัน วันนี้เขาว่าเป็นเกม 3-5 นะครับแต่ว่าไม่หลุดแต่ต้นหลุดประมาณกลางๆนะครับประมาณนี้ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับผมแต่ตอนนี้ 55 ก็ สู้ไม่ได้ <laughs> 35 จะไหวไหมไม่รู้นะครับหรือว่าคนน้อยอาจจะดีกว่าหรือเปล่านะครับ มา ตีไปทีเดียวเรียบร้อยครับเก็บเดโบไปได้ครับเจอเฟสเกี่ยว แล้วไปไหนไพโลปาบ ทีเดียวเอ้ยได้ไหม ได้อยู่เก็บไป2วอนี้ เฟส เตสลาหน่อยเฟสทีเดียวเอ้ยโหโดนดีนายแล้วเกี่ยว3สวยด้วยครับ โอ้แล้วได้ป้อมนี่ perfect มากเลย ลงมาเอ้ยลงมาตันจึงโอ้ยเก็บ3ก็เหมือนเดิมครับส่งรีเพจได้ที่ระบบไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ฮีโร่ฝั่งเราครับมีพาแลกเต่า Ravenor บอมบ์เดียนแล้วก็ลีเจนเนตัวเวท 3-4 ตัว
เข้าปะทะตรงนี้
Ravenor ตีก็ถือเป็นเวทนะครับเวทเป็นพิเศษทะลุตัวทองแต่ว่าโดน damage เบาลงได้ด้วยกันเวทนะครับกันเวทเนี่ยกันได้ 4 ตัวเลยอะ
เข้าปะทะตรงนี้
พอกันเวทมาแบบคุ้มๆ เรียนแนกายภาพตัวเดียวนะครับ ที่เหลือมีแต่วงแต่เวท ไปดูข้าวนี้ครับมีเฟดไพโลสกาวเดโวแล้วก็ เอนจิเนียร์ ลาขวานมาคอครับผม เรียบร้อยครับเรียนแน่ ซับไปหัวแตก
ศัตรูหายไป
ประตูหายไป
I am the king of demons. Death is only the first pain you will suffer. I am being summoned.
มาครับเดี๋ยวนอ แอบอยู่เฮ้ยใช้รองเท้าผิดเปล่าใช้รองเท้าอินนะ
Pain is just the
<laughs> อินก็ไม่ช่วยอะไรช่วยมันเพิ่มมานะฮะ สีแดงก็ได้เลือดได้สเต็ง ก็ได้ damage สีเขียวได้ความไวนะครับผม สมาก็ไม่สับอยู่แล้วครับเล่นสีแดงเดียว
Awake, arise.
บอมบ์เดียน นะ ก็เอาล่างมาครับป้อมล่างกับรีเนดีกว่าจะแตกก็ ตรงกลางครับเฟดเปิดนาตีมารอ ล้วงพาแหลกข้างหลังครับ แล้วพาแหลกปาดเดโวมาก่อนเลยครับกัดสวนนะเฟดแล้วเฟด เอ้ยเพื่อนวับ ได้ไหม เดโวดึงมาได้คิว เดี๋ยวนอวามาลงมาตีจึงโอเค อะไรของวับทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าป้อมตีตายเปล่าหรือไม่ตี ไม่ตีป้อมตีคีบมั้งมันไม่ได้ตีมันกัดอะ
Death is only the first pain.
มา skill หนึ่งโดนสวยครับ ทีเดียวเท่านั้น ปาบอุ้ย เกือบโดนโอ้โหเดโวฮุกมาครับหลบได้แล้วยังไงทีเดียว ทีเดียวเต่าได้คิวครับแต่ว่า เป็นไรตายวะอ๋อสเกลซูมมั้ง สงสัยเจอสเกลปาด ฝ่าไม้ ชิแล้วอะไรครับโลบ็อกนะครับโลบ็อก เฮ้ย ชิหายเลี้ยววิ เดชะบุญเดชะบุญฮะเนี่ยเดชะบุญ เฮ้ยเฮ้ยบ้า <laughs> แต่เหี้ยอะไรอ่ะหรือว่าบอล โชว์ช่ำโชว์ช่ำ โชว์ช่ำไปเยี่ยไม่มุดที่หลังอ่ะ ไม่มุดก่อนซะแล้ว ไอจีเนียบอกโอ้ยหนุ่มกรุบหนุ่มกรุบ อยู่ดีก็ให้เอาค่าเฉยวะ เหมือนมันรู้เลยอ่ะมันเดินไปที่ระเบิดปุ๊บแม่งมุดทันทีเลยอ่ะ ตอนวางแล้วก็ไม่ได้ดูเนี่ยว่ามันวางอีท่าไหนมันเห็นหรือเปล่า แต่ครับผม
Stay out of my way, mortal. Those who suffer,
ระวังเอาเลย เต่าโชว์ช่ำเต่า เฮ้ยไม่โดนเอาอะไรอันตีเกี่ยวได้ แล้วทีเดียวสวยงามเพื่อน เราจะให้อภัยช็อตเมื่อกี้ของนาย มันเห็น ผมว่าเมื่อกี้ตอน engineer วางตรงเนี้ยมันเห็นแหละ มันจะหลบมันจะล่อระเบิดให้ แต่เหมือนล่อผิดท่าไปหน่อย ดันเสือกไปมุดก่อน
Challenge me.
แหมสวยอยู่
King of demons.
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ไป7นะครับผม7ตาย2ฟาร์มไปก่อนใจเย็นๆเต่า โอ้โหเต่า มุดลงมานี่ครับ engineer โจทย์เก่าโอ้โหหายเลยครับทุก skill ที่มีมา เราเป็นเอลเดอร์ครับมันวางอีกแล้วมันวางระเบิดอีกแล้วปาบ เล่นมัน มากดเอลเดอร์ครับไล่หวดสวยอยู่มาเก็บ1เก็บ2แจวครับตีเสาหนีก่อนนะครับ มาฟาร์มไว้อยู่แล้วเรามีฟ้าแลบเฮ้ยโอ้โหดึงไป ดึงดีเจแนไปกัด ได้ไหมครับสกาวอุ้ยสกาวอีกทีเดียวรอดครับผมทีสุดท้ายแม่งวินวอล์กหลบพอดีแล้วสเกลซูมมา เก็บตกไปได้ครับแล้วรอดด้วยครับสเกล ตีหนึ่งทีเกี่ยวฉีดนี่โซโล่พาแลกไปได้ในชุดเดียวครับแล้วไพโลมาช่วยครับเต่ามุดหนีโอ้โหหายครับเต่ากูโชว์ช่ำซัมเบ้แกแล้ว <laughs> ไม่เคยรอดเลยไปไหนครับบอมเดียน บวกมาพี่นอสั่งบวกละ นอสั่งบวก นอสั่งบวก โดนสตาร์นะปาสกิลขึ้นไปสวนไม่โดน
Pain is just the beginning.
นะใจเย็น
King of demons. Those who suffer, suffer in ecstasy.
มาสกอร์ก็ตามนี้เนี่ยตอนนี้ เพื่อนคิวคนละ 2-3 ตัวเดี๋ยวน้องกดไป9เพื่อนค้างก็ไล่ๆกันครับ 4-5 ตัว เฟดคิวไปตัวเดียวนะตาย5เอาโคเด้งมาไม่ได้เลยเฮ้ยโดนไหมไม่โดน แอคคอเด้ ดีแน่ไม่มีคอ ไม่มีคอหรือไม่คอ โอ้โหนี่ครับนี่คอที่หลังครับนี่ตายจนได้ครับผม น่าจะคอแล้วข้ามก่อนตรงนี้ แล้วปาสกิลลงไหมเฮ้ยหน้าลงนะหน้าลงนะโอ้โหเต่าได้คิวครับผม แล้วว่าไงเฟดเจอเฟดเกียว เต่าทำอะไร ยังไงครับพาลาแรกโอเค อุ้ยโอ้โหกำลังจะวาร์ปเดโวดึงสู้แม่งเลยเจอกาดเต่าไว้ช่วยแล้วตีสวนเข้าไปได้คิวอยู่ ขอบใจน้องเต่า รักเลยเต่าดิ ใบให้ครับไม่ใบโดนกัดตายไปแล้ว เราจะลืมเรื่องที่จะกู้ระเบิดได้ <laughs> เต่านักกู้ระเบิด <laughs> ออกเป็นตัวทอง
Demons. Those who suffer, suffer in ecstasy.
ไป ต่อผม เฟดโคเรเวล2ครับผม
Pain is just the beginning.
สกาวผ่านอาจารย์ไพโลเจาะเวทพีเคนะครับเดโวยังไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับไปไหนก็ไม่รู้
Summoned.
Abandon all hope, ye who challenge me.
เฟดเอา ไม่ได้ไม่ได้ Ravenor อึดอยู่เลือด 1,700
Stay out of my way, mortal.
เต่าเลือด 800อ่ะ แต่มันเคยโซโล่พาแลกได้นะมันจะแบบเอาแต่พาแลก นายไปเอาตัวหลังบางๆนั่นแหละมา Ravenor โอเค กดตัวทองมาครับเก็บ Engineer ไปได้แต่เพื่อนเราเสียไป2แล้วครับพาแลก ulti แช่เฟดแล้วได้อยู่ไหมพาลาพาอุ้ยพาลา สาวมาปาดได้อยู่
Pain is just the beginning.
รีเนอาดันไปเพื่อน
The king of demons. Stay out of my way,
ว่าไป การล่างครับผมกำลังฟาร์มยังไม่ทันเสร็จเลย ไม่ฟาร์มไม่เสร็จก่อนด้วยนะ
Those who suffer, suffer in ecstasy. It ends tonight.
เดโว ดีเน่ครับลากขวานมาคอครับสวย
Stay out of my way, mortal. I am the king of demons.
นั่นไง วาเช็คระเบิด นี่เอาอีกแล้วไม่เป็นไรวานฟ้ารอครับ เอนจิเนียร์เพื่อแบบเต่ามาเก้เอ้ย
First pain.
3ลูกแล้ว3ลูกแล้ว เดี๋ยวอีก2เม็ด ไปดูตรงกลางก่อนดีกว่าครับแลกกันไปฝ่ายละตัว
Stay out of my way, mortal.
มา <laughs> เต่าเห็นว่าไม่มีใครเห็นแน่นอนลูกนี้ ไม่มีวอร์ดไม่มีอะไรทั้งสิ้น แล้วใครคือผู้โชคดีนี่ฆ่าพาอะไรก่อนดีกว่าเฟดเกี่ยวสเกลซูมครับเรียบร้อยตายครับผม
Just the beginning.
เดี๋ยวนอย่ออะไรครับออกธนูย่อวิงโบมั้ง ไปดูตรงที่บวกบวกดีกว่าครับไม่บวกปล่อยมันก่อน
Those who suffer, suffer in ecstasy. I am the king of demons.
มาเฟส เกี่ยวอ่ะหลบได้อ้าวรีแนคอสวยเพื่อน แล้วมาครับตีเข้าไปหวด แม่ง นี่อ่ะเต่า อันตีเกี่ยวไพโลได้อยู่ครับไล่ตีอยู่ครับ สเกล
Death is only the first pain.
เฮ้ยชิปหายแล้วโดนเอนจิเนียร์ ตีเสาก่อนหนีมา ปาสกิลโดนไหมโดนอ่ะมาตีสู้โอ้โหสเกลตีบอดูเปิดตัวทองได้อยู่อีกทีเดียวจะตายแล้วตีคืนโอ้โหเต่าใบให้ครับแต่ว่าไม่รอดนะผม แล้วยังไง สเกลหายตัวออกไปได้นะครับ ไม่มีใครเดินมาวะ เต่าเต่าเลือด900น่าจะตายอยู่ Ravenor เลือด 2,000 ไม่น่าถึงตาย พาเล็ก 1,100 เดโวการพาอะไรครับบอมเบเดียนเร็วช่วยหน่อยบอมเบเดียนนะเดโวครับบิงหนีครับผม ติดป่านิดนึงเฟดกำลังมา แล้วอุ้ย เรียกว่าเต่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวผิดซอยอะเรียบร้อย <laughs> ไม่ใครมันควรจะตายก็คนที่เดินมาฟาร์มหรือเปล่า มาดูอย่างนี้ต่อดีกว่าครับ เฟด สกาวได้ทองครับ Ravenor รีเนมาคอให้สับ
King of demons.
ไม่รอด
Those who suffer, suffer in ecstasy. I am the king of demons. Stay out of my way, mortal.
ตามไม่ทันนะบอมเบเดีย
Awake, arise, O beast of
โอ้ตำแหน่งวางโอเคนะและขายไม่ออก
Those who
อาจจะเพราะว่าเกมฝ่าย Ravenor เป็นฝ่ายบุกมันก็เลยไม่ได้อยู่โซนนี้ ถ้าเป็นฝ่ายเดฟอาจจะอยู่โซนนี้แหละ
I am the Lord of Misery, and you.
ไปโลเนียนบน
I am being summoned.
ไปครับตรงกลาง รีแนคอเปิดสะท้อนโอ้โห
Those who suffer,
ได้ไหมครับ ไม่ได้
suffer in ecstasy.
เอ้ย ไม่โดนว่ะ
I am being summoned.
อ๋อศึกวางระเบิดเหรอไอ้นี่ก็มีระเบิดเหมือนกันบอมบ์เดียน <laughs> ไอ้เดียวกูก็มี
Demons.
เฟดเอา เดินเหลือ 1,600 ตีเกี่ยว แล้วทีด Ravenor เปิดตัวทองตีสู้เข้ามาครับ กดตัวดำวิ่งหนีครับแล้วอีกทีเดียวเอ้า
Way, mortal.
หลุด 2ว่ะ ชี้หายแล้วครับเต่ากับพาแหลกหลุดคู่
Ecstasy.
อาจจะเล่นด้วยกันหรือเปล่านะครับผมมาด้วยกัน
Out of my way, mortal.
มีการโหวตหยุด
I am being those who suffer.
มาฮะแล้วก็ไม่มาครับเรวนอบอกว่ากูรู้ว่าพวกมันเล่นร้านเดียวกันเวลาหมดพร้อมกัน <laughs> หยุดอีกรอบหน่อย
Mortal.
หยุดอีกทีครับรอมาอีกทีนึง
Those who suffer being summoned.
หยุดอีกรอบกันแล้วครับไม่มา ของที่
Is just the beginning.
เต่ากับ เอ้ยเหี้ย โทษทีครับมัวได้ดูตัวหลุด มาว้ามานี่แล้วยังไง โอ้โหหายโคตรไวครับว้ามาปา skill หนึ่ง
More.
ของที่มีพาแหลกก็มี PK อนูเต่ามี PK จอเวท ได้อะไรอะ ได้ PK อ่ะนี่รอ วางเม็ดดิ ไหวถ้าเราเอาของมันหลุด ของก็มีแต่ของกันวะ PK กนู หรือว่าจอเวททำอะไร อันตีแรงขึ้นแล้วเลยวะเนาะ จอเวทไอ้บอมเบอร์เดียนมันมีแล้วว่ะจอเวทก็ ร้านเกมไฟดับบ่เดโวบอก <laughs> คงงั้น ไฟดับบ่นี่เฉาะเข้าไป
Pain is just the
โอ้ยอ๋อเบงก็ดึงโดนเรียแนบ เราสกิลลงมาช่วยเลยครับกลางวงแล้วยังไงเฮ้ยโอ้โหบอมเบอร์เดียนติได้ไหมอ่ะโดนอยู่โดนเดโว เจอสเกลซูมครับเปิดตัวทองทัน สเกลมาเด สเกลว่าไงสเกล โอ้โหเจอไพโรนตีไม่รอดครับบอมเบอร์เดียนตัวเดียวครับแล้วยังไงครับ ตายไม่ตายตายไม่ตาย ไฟลุกหัวแล้วป้าไม่ถึงเฮ้ย เคเลือดเหลือ24วาร์ปหนีจ้าเอ <laughs> อย่าขายอย่าขายอ่ะอย่าขาย โอ้ยชิบหายแล้ว55ก็กำลังดีกำลังจะชนะ หลุดไป2ครับงี้งานยากแล้วครับผม35อาจจะแย่ นะครับพาอะไรมาเล่นเนี่ย บิงมาคอครับเปิดสะท้อน เดโวฮุกช่วยครับพาแรกป้าบนั่นไง <laughs> ไอ้อยู่ตั้งนาน <laughs> ดีแล้วไอ้เหี้ยให้มันกู้ระเบิดไปแม่งหลุดไปแล้ว <laughs> วางมาตั้งนานนะครับนานไป10 นาที20 นาที มาอีก50 วิครับผม จ่าหลุดแล้วไม่มาแหละ มานานแล้ว หรือกลับเข้าเกมไม่ได้ก็ไม่รู้ มันน่าจะไม่มาแล้วมั้ง
I am being summoned.
เอาละครับกลางเกมครับ35แม่งไพโลนี่ทรงมีเสก
I am the king of demons.
กี่วิปะเนี่ย10วะ
Pain is just the beginning.
15 วิ14ขอบิงกับนูนะเพื่อน
Necessary. Those who suffer, suffer in ecstasy.
โบมาของท่วม เก็บก่อนเว้ยเอามา PK นูโซนนะขอ2 ชิ้น <laughs> ก็ไม่มีเหี้ยอะไรมีแค่นี้แหละ แล้วก็มี PK กระจอกเวทนะครับ ต้องขายดิเก็บไว้ไหมอะ PK อีกงานหนึ่งให้บอมบ์เดียนเนาะ จอเวทถ้าขายดิ เรแนวใช้ไม่ได้เรื่อง
I am being summoned.
บอมบ์เดียนก็มีแล้ว ปาบลงมาตีโอเค ผมเป็นบอมบ์เดียนะผมจะขายของตัวเอง <laughs> แล้วก็เอาใช้กันเวของคนที่หลุด <laughs> ขายของตัวเองมันได้เต็มเต็มคนเดียวใช่ไหม ขายของหลุดมันหาร โอ้โหเฮียแล้ว บิงมาเฮ้ยสวยโอเคใช้บิงคุมแล้ว มีบิงครับก็เลยได้สเกล
Stay out of my way, mortal. I am being summoned.
มาแล้วบิงโบ
Stay out of my way, mortal.
ตอนนี้24นาทีฮะ16คิว สกอร์รวมนำ10ตัวโอ้ยเฮียแรงอย่างวะ เว้ยระเบิดอีกแล้ว ลีแน่กดสะท้อนใส่หน้าแม่งเลยลีแน่เอ้ย แล้วหายไป 80% ครับ ใจ อายโหตีไอทิ้งคอโอ้โหเลยลีแน่สับไปอ่ะ พอมีบิงมันก็ เข้าสะดวกขึ้นเยอะ ไปเดฟดิ เรียบร้อย ไพโลโอ้โหชิหายโคตรไวว่ะ อ้าวชิบหายเล่นบิงโหดแล้วไม่เล่นตั้งนานแล้วล่ะไอ้ห่า เล่นบิงดีแล้วไม่เล่นตั้งแต่แรก ดูดี ตีไส้แตก เอาอะ ปาบปาบ สองทีมีเหลือง อานูก็ได้สแต็กประมาณหนึ่งนะครับอย่างละ15 15 15 damage 15 stack 15มาเดียวโหเอาวะเฮีย พอเพื่อนหลุดโหดใหญ่ สเกล สเกลว่าไงเพื่อนสเกลสเกลโอ้โหอ้าวเฟดโคเด็กฉีดบอมบ์เดียนแล้วเรียนแนคอครับเฟด Ravenor เก็บ2เอจิเนีย ปาอันติอนาเคตออกมาตีต่อ โอ้เงินเหลือ 8,000 วะ แล้วบิงเข้ามาปาบปาบเอ้ย เก็บ4ไปขาบ่อเลยไพโลอะ ไพโลมีเสกนะพวก ให้มันเสกเรียนแนไปก่อน ดึงเอ้าชิปหายเลี้ยวเอาเปิดตัวทองทันเปิดตัวทองทันว่า ค่าล้างเผ่าพันธุ์ เอาชิปหายได้ตั้งนานไม่โหด <laughs> เพื่อนหลุดปุ๊บโหดปั๊บ <laughs> เพื่อนหลุดปุ๊บโหดปั๊บโอ้โห25โอ้โหไอ้เหี้ยมึงออก PK ชิ้นแรกมึงชนะนานแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยมี PK เข้าโคตรดี ปา skill หนึ่งโดนทุกดอกเผาขน เงินเหลือหมื่น โอ้สุดตาแล้วขายแม่งเลยของ3 4โอ้ยเหล็ก 5,000 นะครับผม เอาอะไรออกอะ แค่นี้แหละโอ้ยเห็น ไม่เมื่อกี้ไม่มี3 4ยังไล่ตบชิวเลย วันนี้มี3 4 damage เพิ่มมาอีกแค่นี้ก็เหลือแดกแล้ว damage อะ3 4วิ่งโบ ตัวทอง damage จาก skill ulti มันอีก skill ติดตัวอีก damage ล้นเหลือแล้วแค่นี้
I am being summoned.
แต่ของค่ายังไม่มีอะไรเท่าไหร่ เดโวแม้ของมีแค่นั้นจริงๆเหรอวะ ตังไปทำอะไรหมดวะ มีแค่นี้จริงๆอ๋อของอะฮะ ของเลย โอ้ยดีแน่ มี hard รอแล้วครับเจอเสกตันใบ ulti โคเด็กตาย ตายให้ก็ได้ <laughs> เฮ้ย skill มันหมดแล้วโอ้โหมันเทใส่ดีเจแนหมดแล้วแล้วบอมเดียน ulti มาโอ้โหเลยยังไงเดี๋ยวน้องเก็บ2เอแนซื้อเกิดเดฟสเกลฮะ เฟด skill หนึ่ง cooldown อยู่นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมครับพีคงพีเครอบิงเข้าแบบสวยๆ รอกันรอกันรอกันรอเอ้ย เฮ้ย มันวอล์กอ้าวเดโวดึงสวยเดเพื่อนขอบใจมากที่ดึงไปฆ่า <laughs> มีนูกัดไม่ได้ครับ เฟดตีเกี่ยว เดินมันเยอะยื้อ 3,000 เฟด <laughs> ยิ้มแล้วครับผม เรียบร้อยครับบาแรกล่าง กลางแล้วบนอันเดียว30 ตัวแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียว เฮียหลังจากเพื่อนหลุดอะแม่งซัดยับเลย <laughs> ไปเอาของ ช่องเต็ม มาให้ใครถือ มาถือเองครับผม เอาเอลเดอร์ออก ไป
I am the king of demons.
ไปแล้วยังไงครับตรงกลาง โอ้โห ตายไหมเอ้าไอ้เหี้ยไปเดินบนไฟทำไมอ่ะ โอ้เมื่อกี้ได้เอ็กไม่ตายก่อนนะสับคืนได้หมดเลยมั้งเนี่ย มีทาฟ้าเปล่าไม่มี
Stay out of my way, mortal.
เกิด 2 รอบแล้วครับ
Pain is just the beginning.
แม่นึกว่าเมื่อกี้มีกระทาฟ้าไม่จะตาย 3 ตัวแล้ว
My way, mortal. I am being summoned. Stay out of my way, mortal.
ไพโลมีพายุครับ
Being summoned.
ใจเอ๋ พายุไหนอ่ะพายุไหนโอ้อ้อมหลังมาไม่โดนระเบิด <laughs> ดึงมาเอ้ยระเบิดอ้าววิ่งมาป้าสะท้อนโอ้ยไอ้ทีนี้บอกเฮียกูโดนอะไรวะ <laughs> โอ้เรียบร้อยเดโวสกาวว่าไงสกาวโอ้โหนิ่มแล้ว เดโวดึงอีกแล้วดึงอะไรดึงอะไรเพื่อน โดนกัดครับ แล้วตีคืนอีกทีโอ้โหสกาวแม่งโดนเย็นเนียปลดอาวุธอยู่ โดนสกาว อะไรอ่ะเอนจิเนีย โอ้โห คาล้างเผ่าพันธุ์อีกแล้ว
My way, mortal. I am being summoned.
35แล้ว ของยังมีอยู่
My way, mortal.
โอ้เงี้ยเพื่อนไม่หลุดให้ตั้งนานแล้ววะ โอเค
Awake.
ใครเกิดเดโวเดโว ไม่มีอะไร
I am the king.
บาร์สุดท้ายครับ ไพโลมีเสก เอ้ยทีเดียวโดนเสกเอาโอเค อย่างน้อยได้บาร์แรก ไม่เป็นไรมีโทเค็นโอ้โหยังเงินเหลือหมื่นสี่ แล้วไพโลเอ้ย เรียบร้อยฮะ3 ทางครับผม
First pain you will suffer.
เอาอะไรดูใจเปล่า แต่ชนะละ3 บาร์แล้ว
Those who suffer, suffer in ecstasy. Stay out of my way.
เดโวมันไม่ใช่มันเล่นไม่เป็นมันไม่ออกกันเวทวะ มันก็ไม่ได้เล่นไม่เป็นหรอกมันยังบิงฮุกเป็นเลยมันบิงฮุกได้เลย เอาไปมังกรสายฟ้านะครับ มา36นี่ปล่อยตดมากัดบอมบ์เดียนสาดอันตีไปครับ Ravenor อุ้ยสเกลตีปลดอาวุธ ไอ้รอก่อนรอก่อนรอก่อนมาเดโว สเกลซูมาแล้วบิงปลาโดนไพโลโอ้โหเก็บ3ใครซูมแวบๆสเกลไอ้สเกล
King of demons.
ยังมีดูดเลือดนะได้ก๊อกเดียว
Being summoned.
แต่ว่ามันจบไปแล้วล่ะมันก็เลยออกมงกุฎสายฟ้ามามั้ง
My way.
ถ้ายังไม่จบอาจจะดูดเลือดแต่จบแล้วมงกุฎสายฟ้ามาเลย
Summoned.
ตี ไวเล่นๆ
Arise, O ye forever fallen. Pain is just the beginning.
งั้นเหลืออีก10,000ครับ
I am the king of demons.
มาแตกแล้ว
I am the king of demons. Pain is just the beginning. I am being summoned. I am the king of demons.
มา อุ้ยโอ้โห พายุ ไปไหนเดโว39แล้วขออีกตัวหนึ่ง โอ้มีพายุตัวเอง นี่40พอดี โอเคฮะ40ตัวกลมๆ แตกครับไปแล้วจบที่40ตาย4ไปแล้วบ๊ายบาย